นี่ ตอนนี้เข้าห้องน้ำอยู่ ได้ยินเสียงไอ้อ้วน ตื่นละ แต่ดู นางต้องมา เข้าห้องน้ำนานไม่ได้นะ ถ้าเกิดเรานอนก็ นั่นมาแล้ว มาแล้ว เฮ้ย อ้วนนี่ คือถ้านอนด้วยกันนี่ เราไม่ลุกฮังเล่ไม่มีทางตื่นเด็ดขาด ถ้าตื่นมาแค่ชิงช่องเฉยๆนี่ฮังเล่ก็จะนอนรอ หรือไม่ก็ลุกขึ้นมานั่งรอ แต่ถ้าเกิดมานานนางจะวิ่งมาหาที่ห้องน้ำแบบนี้ โอ้ยอ้วน จะได้ยินเสียงนางโดดลงจากเตียงแล้วก็เล็บมันก็จะกระทบ